พบอีกวัตถุประหลาดลอยอยู่เหนือท้องฟ้า เกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเมื่อชาวบ้านออกมานอกบ้านมองขึ้นไปบนฟ้า พบวัตถุประหลาดเรืองแสงลอยอยู่นานนับชั่วโมงใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้ก่อนหายไป เมื่อช่วงสายวันนี้นายธวัชชัยนามลาดอายุอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อย หมู่ที่สอง ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยชาวบ้านอีก สองสาม คนเห็นแสงไฟประหลาดลักษณะกลมมีแสงเรืองอยู่ลอยตัวอยู่เหนือท้องฟ้าด้านทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน จึงรีบเดินไปเข้าบ้านและไปหยิบมือถือมาถ่ายไว้ นายธวัชชัยนามลาดเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าขณะที่ตนเองออกมาเดินอยู่หน้าบ้านซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันแต่เมื่อแหงนมองขึ้นท้องฟ้าและค่อนข้างใส เห็นมีแสงเรืองคล้ายดาวครั้งแรกไม่ได้สนใจแต่หลังจากที่เดินเล่นสักพักแหงนมองขึ้นไปอีกก็ยังคงเห็นแสงประหลาดอยู่ที่เดิมจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านหยิบโทรศัพท์ถ่ายไว้ก่อนมาให้ลูกๆและคนที่รู้จักได้ดู แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่ามันคืออะไร นายธวัชชัยเปิดเผยต่อไปว่าหลังจากตนถ่ายภาพไว้ได้อีกนานนับชั่วโมงแสง ก็ลอยหายไป กว่า ซ้ำ นายธวัชชัยเปิดเผยต่อว่าหลังจากตนถ่ายภาพเอาไว้ได้นานอีกนานนับชั่วโมงแสงก็ลอยหายไปจะว่าเป็นเครื่องบินก็คงไม่ใช่เพราะเครื่องบินจะจอดอยู่นิ่งๆนานนับชั่วโมงคงไม่ใช่ หรือจะเป็นดาวเทียมก็อาจจะเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆเป็นดาวดวงกลมมีแสงเรืองๆคล้ายกับที่ชาวบ้าน ที่เป็นข่าวณจังหวัดมุกดาหารครับ News24 ธนปกรณ์วิสาสมิตร ภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน